มาที่วันต่อไปเลยนะครับก็คือผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ มาดูซิว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์ได้ไพ่อะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากใบที่1ใบไพ่2เหรียญ เงินเข้าซ้าย จ่ายขวา เข้าขวาจ่ายซ้ายเงินหมุนไปหมุนมา แต่ประสบความสำเร็จที่ดีในเรื่องงาน งานประสบความสำเร็จที่ดี มีเงินเข้ามาแล้วก็ออกไป แต่ออกไปในทางด้านที่ดีนะเนี่ยก็มีไพ่สามเหรียญมันหนุนเนี่ยถือว่าออกไปทางด้านที่ดี การเงินเติบโตในทางที่ดี ใช้เงินต่อเงินที่ดี ดวงการเดินทางปลอดภัยดี ดูสิมีไพ่อะไรไหมไม่มีโอเคเดินทางปลอดภัยดี หน้าที่การงานของความสามารถถือว่าประสบความสำเร็จที่ดี ใช้การพูดการจาก็จะประสบความสำเร็จที่ดี โอเค เคราะห์ไม่มี โอเค ส่วนเลขเด่นของคุณก็คือเลข2เลข2 1เลข3แล้วก็เลข7แล้วก็เลข0โอเค นี่คือเลขเด่นของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับเลขเด่น โอเคครับมีคำถามอะไรก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับขอบคุณครับ